สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำ ฉันเติบโตมาในครอบครัวที่มั่งคั่ง บ้านของเราทำธุรกิจสวนมันสำปะหลังขนาดใหญ่ มีพื้นที่หลายร้อยไร่ ตั้งอยู่ที่นครปฐมและติดกับจังหวัดกาญจนบุรี พ่อของฉันเป็นเจ้าของโรงงานรับซื้อและส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดในสองจังหวัดนี้ ชีวิตของฉันเป็นคุณหนูที่ได้รับการดูแลอย่างดี พ่อวางแผนชีวิตให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการแต่งงาน พ่อให้ฉันแต่งงานกับลูกชายของเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของครอบครัวอีกด้วย แต่ความสัมพันธ์ของฉันกับสามีนั้น มันไม่มีความรักค่ะ เราแทบไม่มีเวลาให้กันเลย ชีวิตหลังแต่งงานจึงเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ในใจฉันกลับมีเพียงคนเดียวที่ไม่เคยลืม คือลุงหนาน ลุงหมานเป็นคนขับรถของพ่อ เขาอยู่กับครอบครัวเรามานาน คอยรับส่งท่านตั้งแต่สมัยเรียนประถมจนจบมหาวิทยาลัย ลุงเป็นเหมือนเงา ที่คอยดูแล คอยปกป้อง และอยู่ข้างฉันมาตลอด แม้วันนี้ เราจะไม่ค่อยได้พบกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกครั้งที่พบ ลุงยังคงมองฉันด้วยสายตาแบบเดิม อ่อนโยน ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความห่วงใย ฉันเองก็ไม่เคยหยุดคิดถึงลุงเลย มันเหมือนมีบางสิ่งที่ผูกพันเราสองคนไว้แน่น จนไม่สามารถผัดขาดได้ คืนฝนตกคืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่อาจลืม ฉันแอบนัดลุงไปที่กระท่อมกลางสวนมันของพ่อ ที่นั่นเป็นสถานที่ที่เราสองคนได้พูดคุย ได้ใกล้ชิด และได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลุงหันอบกอดฉันด้วยความคิดถึง สัมผัสสิวของฉัน ที่เขาพอมันเนียนนุ่มเหมือนเมื่อก่อน และยังเอ่ยปากชมว่า คุณหนูยังสวยขึ้นทุกวัน ฉันเองก็ตอบกลับว่า ลุงก็ยังดูแข็งแรงแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิม ถึงแม้จะมีอายุมากขึ้นแล้วก็ตาม เราสองคนกลับมาพบกันที่กระท่อมแห่งนั้นบ่อยครั้ง มันกลายเป็นสวรรค์เล็กๆของเราแม้มันจะเป็นเพียงท่อมกลางสวน แต่ในใจฉัน มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความสุขลึกซึ้ง ไม่นานหลังจากนั้น ลุงหมานก็แวะมารับฉันที่มหาวิทยาลัย และพาไปที่โรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่งข้างถนน มีผ้าม่านปิดหน้าต่าง และบรรยากาศเงียบสงบ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเต็มไปด้วยอารมณ์ที่กดเก็บไว้มาเนิ่นนาน แต่วันหนึ่ง ฟ้าก็เหมือนถล่มลงมาบนหัวฉัน พ่อจัดงานแต่งให้ฉันกับลูกชายของเพื่อนสนิท โดยไม่ถามความรู้สึกใดๆ ฉันต้องยอมรับชะตากรรม ทั้งที่หัวใจยังมีเพียงลุงหมาน เมื่อข่าวเรื่องแต่งงานของฉันแพร่ไปถึงลุง ฉันยังจำสายตาเศร้าๆของเขาในวันนั้นได้ดี เราได้นัดกันเป็นครั้งสุดท้ายที่กระท่อมกลางสวน เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำและความรู้สึกที่มีให้กันมาตลอด นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงของลุงหมาน แม้วันนี้ฉันจะแต่งงานแล้ว ย้ายมาอยู่กับสามีในบ้านใหญ่ แล้วทำหน้าที่บ้านเต็มตัว แต่หัวใจของฉันยังคงคิดถึงลุงหมานอยู่เสมอ หลายครั้งฉันแอบหนีไปหาลุงที่กระท่อมกลางสวน เพราะที่นั่นมันคือที่ของเรา เป็นสถานที่ที่มีเพียงฉันกับเขาเท่านั้นที่เข้าใจ แม้เราจะรู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง แต่มันก็เป็นความปรารถนาเล็กๆในหัวใจที่ไม่สามารถจะทิ้งได้ มีใครบ้างไหมคะ ที่เคยรักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจ แต่กลับต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก หากคุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน อยากชวนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันนะคะ ไม่นานหลังจากนั้น ลุงหมานก็แวะมารับฉันที่มหาวิทยาลัย และพาไปที่โรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่งข้างถนน มีผ้าม่านปิดหน้าต่าง และบรรยากาศเงียบสงบ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเต็มไปด้วยอารมณ์ที่กดเก็บไว้มาเนิ่นนาน แต่วันหนึ่ง ฟ้าก็เหมือนถล่มลงมาบนหัวฉัน พ่อจัดงานแต่งให้ฉันกับลูกชายของเพื่อนสนิท โดยไม่ถามความรู้สึกใดๆ ฉันต้องยอมรับชะตากรรม ทั้งที่หัวใจยังมีเพียงลุงหมาน เมื่อข่าวเรื่องแต่งงานของฉันแพร่ไปถึงลุง ฉันยังจำสายตาเศร้าๆของเขาในวันนั้นได้ดี เราได้นัดกันเป็นครั้งสุดท้ายที่กระท่อมกลางสวน เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำและความรู้สึกที่มีให้กันมาตลอด นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงของลุงหมาน แม้วันนี้ฉันจะแต่งงานแล้ว ย้ายมาอยู่กับสามีในบ้านใหญ่ แล้วทำหน้าที่บ้านเต็มตัว แต่หัวใจของฉันยังคงคิดถึงลุงหมานอยู่เสมอ หลายครั้งฉันแอบหนีไปหาลุงที่กระท่อมกลางสวน เพราะที่นั่นมันคือที่ของเรา เป็นสถานที่ที่มีเพียงฉันกับเขาเท่านั้นที่เข้าใจ แม้เราจะรู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง แต่มันก็เป็นความปรารถนาเล็กๆในหัวใจที่ไม่สามารถจะทิ้งได้ มีใครบ้างไหมคะ ที่เคยรักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจ แต่กลับต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก หากคุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน อยากชวนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันนะคะ